ได้เวลากี่โมงครับเสียนนท์
รอช่างเอียวครับ
อ๋อรอช่างเอียว ช่างเอียว
รอประธานครับรอประธาน
รอประธานประธานสายบุญครับช่างเอียว เอารถพ่วงมาไหม
มามามา
โอ้ <laughs> โอ้ ช่างเอียวมานี่ขบวนนี้ไม่เดินเลยนะ <laughs> ต้องรอช่างเอียวครับเพราะว่า ถ้ารถพ่วงคันนี้ไม่มาในสายบุญ <laughs> อืมรถพ่วงซิ่งครับ
ยังไม่มีอะไรนี่พอนู้มีอะไรมาราธอนยังไม่พอนู้
นี่ครับ ทุกทีมงานก็มาด้วยใจครับผม ก็ อิฐหินปูนทรายครับท่อแล้วก็อิฐบล็อก มอเตอร์ไซค์ก็ แล้วแต่ศรัทธาครับ คนละสิบยี่สิบบาทไม่ว่ากันครับผม ตอนนี้ก็ยังรอช่างเอียวอยู่ แล้ว
โอ้ตัวเพต้องเอานี่อีกเลย
มัดจองเพมวยเนิ่ม
เออ
มัดจองเพมวย
โอ้นี่ครับ
เรือนี่นะ
ทีมงานมอเตอร์ไซค์
ครับขบวน
โอ้ทีมงานนี้มีแต่ พี ซี เอ็กซ์ เลยพี่น้อง โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ครับ สายบุญของไทยครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ ก็ อย่างว่าเนาะช่วยกันไปช่วยกันมา เวลาทีมงานอื่นมีก็ทีมงานเสียนนท์ก็ไปช่วยคืนครับ
เหมือนจะเจ๊เนี่ยมือมือเจ๊
ก็มงคลถ่ายไหมต้องอะไรไปคุยเลย
เออไม่ของ
ภาพเกม
เจ้าภาพเกม
เฮ้ยจะโบทไว้แล้วจะโบทไว้แล้ว
เจ้าภาพเกมได้ไง
ทีมงานนโมใช่ไหม
น่า
น่านัดวะทีมงานเวีย
เดินตึก
เบนเบนผมขึ้นรถไปด้วยเลยเบนให้รถคนไปข้างหลังเลย
โดนเหล็กแคบหน่อย
จะมาน่ะ
โอ้มาเยอะมากครับวันนี้ ตอนแรก ตอนแรกนี่คืออ่าเป็น นัดเวลาเก้านาฬิกานะครับ แต่มันเช้าไป แล้วก็รวมทีมก็ยังไม่ครบครับผมก็จะเลื่อนตอนนี้ก็เลื่อนเป็น สิบสองนาฬิกาครับพี่น้อง ก็เลื่อนไปเป็น สิบสองนาฬิกาครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปประสานจะรอบ เดี๋ยวจะเข้าไป
ไม่เขาไปเส้นทาง
เขามีคนทางให้
ขาเข้ามานั่นเลย
มีคนทาง
เขา
ขบวนให้
เราจะ
ไม่มาอะไรตำรวจเขามานำทาง
เราจะมีกำหนดการเคลื่อนตัวเท่าไหร่
เดี๋ยวรออีกไม่เกินสิบสองฟัง
มัน ไม่เกินสิบสอง
ประมาณเที่ยงเนาะ
ฟังจูฟังอะไรยังไม่มาเลย
ตอนเที่ยง
รอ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 คันดังมาก่อน
รอชักเอียวอะ
<laughs>
จะได้คิดว่าจะประมาณ
ตื่นหรือยังไม่รู้
สิบสิบเอ็ดเลย
มาแล้วมาแล้ว
บอก เมื่อคืนนี้ก็รอสนิทเลย
อ่า คนเจี๊ยบอ่ะ ลูกติดลูกติด
มันตึกมันอุ้ยเพื่อด้วยตัว
<laughs> แมทหน่วยนาเต้นในรถ
แต่ว่าจะเป็นหลวงปู่เราเทศเราจากตรา
เออพูดกันแล้ว
คนก็รอครับ
จากตรา จนลือเส้นนี้นะ
นะ นะ
จนลือเส้นนี้
เอาถึงเที่ยง
เจตใจนาเนี่ย
จนลือให้
เออ ไปจ้าดัง
น้อง
ตับเที่ยวเต้าอยู่มือเขาก็ก็ไปเบียร์วิ่งน้าไปพอนะก็ อยู่มันทุกหลังเบิด
อ๋อคือไปลงที่บ้านด้วย
เอาไปเทเอาไปฝากไว้ที่วัดก่อน
อ๋อ
เพราะวัดไม่ไม่ไกลจากบ้าน
ก็เพื่อถ้ามันเหลือยังไงก็คือไอ้ก็เนี่ยกินลูกต่อตีเลย
ครับ อ๋อก็คือที่มาร่วมบุญวันนี้ก็คือจะเอาไปไว้ไว้ที่เทที่บ้านก่อน
คือต้องไอ้
บางส่วน
ถ้ามันเยอะอ่า
ที่บ้านบางส่วนเพราะว่ามัน
บางส่วน
มันไม่หมดอยู่แล้วแหละ
สถานที่มันคับแคบ
เนาะ
มันไม่มีที่เท
ใช่ที่บ้านมันแคบ
เราก็เอาไปฝากไว้ที่วัดก่อน
อ๋อที่เหลือก็จะเอาไปฝากไว้ที่วัด
ใช่ใช่
ก็คือเวลาจะใช้ก็ไปไปเอาที่วัดมา
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเหลือยังไงก็คือเราก็จัดการให้วัดเลย
อ๋อ อ๋อถ้าเหลือใช่ไหมครับสร้าง
อืมถ้า
ถ้าเหลือก็ถวายวัดต่อ
บ้านเสร็จ
ก็วัดต่อเลยเพราะวัดต้องมีอะไรบูรณะเยอะ
อ๋อถวายวัดต่อเลยโอ้
แต่ต้องบ้านเสร็จก่อนนะ
ครับต้องบ้านเสร็จก่อนเนาะ
อืม ต้องบ้านเสร็จก่อน
โอ้แบบนี้ทีมงานสายบุญก็ถือว่าได้บุญสองต่ออ่าได้บุญสองต่อเลยครับ
สองต่อสองต่อ
นั่นแหละ
โอ้โห สุดยอดครับ
วัดกำลังสร้างโบสถ์ด้วยไงตอนนี้
อ๋ออู้ แจ๋วแจ๋ว
สร้างหลายอย่าง
ครับ ได้บุญสองต่อเลยครับมางานนี้ก็คือช่วยบ้านไฟไหม้ได้สองหลังนะพี่น้องแล้วก็ถ้า ที่เหลือยังไงก็ถวายให้วัดต่อครับ
ดูอะไร
<laughs> เดินรีไรเฮ้ยตอนนี้
ฮะ หลังโนบ้านเลย
มีปัญหา
อ๋อ
รถแห่วันนี้ก็มาสองคันครับ คันนี้คันหนึ่งแล้วก็อ่าฝั่งนู้นคันหนึ่งครับ
โอ้บาดว่าจูวุฒมาจูวุฒบาดบาดเด้
ไอ้สั่งเยี่ยมมาจ้ะ
เดี๋ยวจะว่าตัวดี ดีครับ
โอ้
มีอะไรดิ
ปานะปานะนะปานะนะปานะเอ้ยว้าวว้าวทั้งหลาย Thank you ในการร่วมด้วยช่วยกัน
รวมด้วยช่วยกัน
ไม่ได้น้ำท่อมอยู่นนเมาแล้ว
เมา
เมาน้ำท่อมแล้ว
เนียง
โอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีมงาน รถกระบะครับ โอ้ มีแต่คันแจ่มๆเลยนะ มาเยอะมากครับพี่น้องรถมอเตอร์ไซค์ก็มายังไม่ครบเลยนะครับ ทีมงานรถกระบะก็กำลังเดินเดินทางมาครับผม ก็เลยต้องเป็นจำเป็นต้องเลื่อนเวลาไปเป็นเอ่อสิบสองนาฬิกาครับ มาเยอะมากครับพี่น้อง มาเยอะจริงๆครับ ไม่มีที่จะจอดแล้วครับตอนนี้
<laughs>
นี่ทีมงานมาจากไหนครับพี่
มาจากศรีนรงค์ครับ
ศรีอะไร
ศรีนรงค์
ศรีนรงค์
ครับผม
อ๋ออำเภอศรีนรงค์โอ้มาไกลครับเป็นทีมงานมอไซค์ใช่ไหมครับ
ครับ
มากันกี่คันครับ
เกือบยี่สิบคันครับ
เกือบยี่สิบคันโอ้โห มาด้วยใจครับวันนี้มา ทุกทิศทุกที่ครับผมร่วมด้วยช่วยกันครับงานบุญ มาถึงนานยังพี่
เพิ่งถึงเมื่อกี้ครับ
เพิ่งถึงเมื่อกี้อ๋อ นั่งรอก่อนครับ <laughs> อยากแดนแล้ว <laughs> ก็ตอนนี้ก็ยังรอช่างเอี่ยวครับผม ก็ นะครับ รอช่างเอี่ยว น่าจะช่างเอี่ยวมาก็น่าจะได้เคลื่อนขบวน รอประธานสายบุญก่อนครับ
ถ้าเดินไปนะครับ มีขี่รถไป
ก็ต้องเอารถน่าจะเอารถเข้าไปแหละครับ
ไม่ว่าจะ
เดี๋ยวเสียนนท์กำลังวางแผนก่อนครับตอนนี้
เอาเอามอเตอร์ไซค์จับจับกุญแจมาก็มอบมอบมอบแล้วเดี๋ยวออก
ครับเพราะว่ารถรถบรรทุกเรามันมีของนี่
วางแผนก่อนครับว่าจะเอาทีมไหนไปก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อถ้าไปถ้าไปทุกพร้อมกันนี่
ไม่มีที่จะนะ
<laughs> ไม่มีที่จอดแน่นอน แน่นอัดครับ
เอาเอามอไซค์ไปก่อนไหม
เออจัดเป็นชุดชุด
เพราะมันเยอะ
มันเยอะ
เอามอเตอร์ไซค์ไปก่อนดีกว่าเว้ย
แล้วรถไฟหนักหนักติดแน่นอนอ่ะ
แล้วมันจะช้าอีก
จบแล้วนะ
ไม่ถ้ามอไซค์ก็เข้าตรงเลย
ตรงเลย
ตรงเลยนี่ รถรถบรรทุกไปฝั่ง
เอามาใส่ไปก่อน
เออที่เขาเอาเอาเวียนมอเตอร์ไซค์เวียนจากเอาเวียนมอเตอร์ไซค์
บัตรเต้าเลยรถเฮประกาศมอไซค์
ก็เอามาตั้งแถวก่อน
ต้องเอาเวียนมอเตอร์ไซค์เที่ยงตัวไปเวียนตัวนู้น
เนาะ เอามาตั้งแถวก่อนเรียกมอไซค์มา
แต่มอเตอร์ไซค์อาจจะอาจจะไม่ต้องไปฝั่งนู้นเลย ก็ให้ไปตั้งประเภทแต่ให้มันมาทางนี้ไง จะได้ออกมาตรงนี้เลย
โจตะปรุงหวานมอไซค์โจตะปรุง โจตะปรุงวนวนมุกดูกันเล็ก
บางทีไอ้เจ้าภาพเขามีอะไรรับนิดหน่อยก็คือมอเตอร์ไซค์มาเขาก็ต้องจอดที่อะไรเขาก็มีที่จอด
อย่าทื่อมาเลย
แต่ให้วนมามาจากฝั่งนู้น
วันนี้มอไซค์เอาโจสลาเลย เอาปากกาตัว
เออ นั่นหลังร้านหลังนู้นหลังนู้นหลังบ้านได้แต่เรื่องรัฐบาลมันเรื่องบ้าน
ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ